สวัสดีค่ะนักเรียนในเรื่องการอ่านงานเขียนเชิงอธิบายคำสั่งข้อแนะนำและปฏิบัติตามนะคะ EP ที่ 5 นี้เราก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง การเลือกหนังสือที่มีคุณค่าตามความสนใจค่ะ การเลือกอ่านหนังสือที่มีคุณค่าตามความสนใจนะคะ หนังสือเนี่ยมีหลายประเภท แต่ละประเภทก็มีรายละเอียดหรือโครงสร้างแตกต่างกันไปตามลักษณะของหนังสือ ซึ่งแบ่งเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ ดังนี้ค่ะ ประเภทแรกนะคะ ประเภทที่ 1 หนังสือที่ให้ความรู้และข่าวสาร เช่น หนังสือเรียน หนังสือพิมพ์ สารคดี ประเภทที่2นะคะ หนังสือที่ให้ความบันเทิงก็อย่างเช่นการ์ตูน นิยาย เรื่องสั้น นิทานค่ะ ตัวอย่างการประเมินคุณค่าของหนังสือนะคะ อย่างแรกคือหนังสือพิมพ์ การพาดหัวข่าวเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ควรพิจารณาหัวข่าวตรงกับสาระของข่าวหรือไม่ ใช้ภาษากระชับ เข้าใจง่าย ไม่ใช้ภาษาที่ก่อให้เกิดความเข้าใจหรือใช้คำผิดความหมาย ดังตัวอย่างการพาดหัว 3 หัวข่าวนี้นะคะ มีความสั้น มีความกระชับ เข้าใจง่ายตั้งแต่ต้น และนักเรียนก็สามารถนำหัวข้อนี้น่าสนใจแล้วนักเรียนเข้าไปอ่านรายละเอียด ต่อจากนี้ได้เลยค่ะ ต่อมาเนื้อหาข่าวต้องเป็นจริงตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อันนี้2เหตุการณ์นะคะ ที่ครูยกตัวอย่างข่าวมา เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในประเทศไทย ปฏิบัติการพาทีมหมูป่ากลับบ้านกับ อีกข่าวหนึ่งเตรียมรับพายุ2ลูกซัดเข้าไทย 2.2 ไม่ควรเพิ่มความคิดเห็นหรือเนื้อหาตามใจชอบ เพราะผู้ประกาศข่าวบางช่องที่เกิดกรณีพิพาทฟ้องร้องกันเกิดขึ้นนะคะ เพราะเอาความรู้สึก ความคิด คำพูดของตนเองใส่เข้าไปในข่าวนะคะ ก็จะเกิด การฟ้องร้องขึ้นศาลกันเกิดขึ้นนะคะ 2.3 เป็นข่าวที่ให้ความรู้แก่สาธารณชน ไม่ทำลายความมั่นคงของชาติ และศีลธรรมอันดีงามของประชาชน ข่าวก็จะออกแนวสร้างสรรค์นะคะ อย่างเช่นการเก็บขยะ การปลูกต้นไม้ การอยากทราบ การทำธุรกิจต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับภาษี หรืออะไรบ้างที่เกี่ยวกับภาษีนะคะ 2.4 ใช้ภาษาสุภาพนะคะ 2.5 มีหลักฐานอ้างอิงที่มาสถานที่เวลาบุคคลที่เกี่ยวข้องทำให้ข่าวน่าเชื่อถือขึ้น นะคะ ข่าวหน้าซ้ายมือก็คือการแจ้งผู้ติดเชื้อของแต่ละวัน และทางด้านขวามือก็เป็นสำนักงานอย.เผยรายชื่อผลิตภัณฑ์ที่ผิดกฎหมาย ซึ่งสองข่าวนี้อ้างอิงจากหน่วยงานทางรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขมีความน่าเชื่อถือนะคะ สามารถนำไปอ้างอิงได้ ตัวอย่างการพิจารณาประเมินคุณค่าของหนังสือนะคะ 3. การพิจารณาคอลัมน์อื่นๆ นอกจากข่าวแล้วหนังสือพิมพ์ยังมีหลายคอลัมน์ เช่นบทความ บันเทิงคดี ประกาศ โฆษณาความรู้ต่างๆ การพิจารณาคุณค่าในแต่ละคอลัมน์ควรพิจารณาเรื่องของการใช้ภาษา เขียน และคุณค่าที่ได้รับจากการอ่านค่ะ ตัวอย่างการพิจารณาประเมินคุณค่าของหนังสือบันเทิงคดี หนังสือบันเทิงคดีเมื่อสักครู่ที่ครูจะกล่าวไปแล้วนะคะ ก็คือเช่น การ์ตูน นิยาย พวกนี้นะคะ เป็นหนังสือบันเทิงคดี ควรพิจารณาอะไรบ้างนะคะ ก็1นะคะ แนวคิดสำคัญของผู้เขียนซึ่งเป็นหัวใจหลักของเรื่อง 2. การวางโครงเรื่องมีความน่าสนใจหรือผูกเรื่องให้มีตัวละครและเหตุการณ์สัมพันธ์กันตั้งแต่ต้นจนจบ สมเหตุสมผลหรือไม่ 3. ตัวละครมีพฤติกรรมสมจริงหรือเปล่า และ 4. สำนวนภาษาใช้เหมาะสมกับเรื่องหรือไม่สละสลวย สร้างภาพได้ชัดเจนและทำให้ผู้อ่านเกิดอารมณ์คล้อยตามหรือไม่ ตัวอย่างการพิจารณาประเมินคุณค่าของหนังสือนะคะ หนังสือ3อย่างนี้ที่ตัวอย่างที่ครูให้มานี้นะคะ สามารถนักเรียนหาอ่านได้ที่ห้องสมุดนะคะด้านซ้ายมือแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ เป็นหนังสือที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งในอเมริกานะคะ และทางด้านนี้อันที่2ความสุขของกะทิเป็นหนังสือที่ได้รับรางวัลซีไรต์ซึ่งผู้เขียนเนี่ยเป็นคนไทยนะคะด้านขวามือก็เป็นหนังสือรางวัลซีไรต์เช่นเดียวกัน สรุปความรู้นะคะ การเลือกหนังสืออ่านให้เหมาะสมตามความต้องการของวัยเนี่ยทำให้ได้รับคุณค่า สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง และนักเรียนกลับมาดูตัวเองว่าวันนี้นักเรียนได้อ่านหนังสือบ้างแล้วหรือยัง ไม่ว่าจะเป็นหนังสือบันเทิงคดี หนังสือเรียนนะคะ กลับไปทบทวนนะคะ ใน EP นี้ก็ไม่มี ภาระงานชิ้นงานให้นักเรียนนะคะ นักเรียนกลับไปทบทวนอ่านหนังสือ แล้วพบกันใหม่ EP ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ